สวัสดีนะคะสาวๆทุกคนกลับมาพบกับ Oilly Channel อีกแล้วนะจ๊ะ ในคลิปวิดีโอนี้นะคะเราจะมาทำการทดสอบใช้น้ำตบของ Biotherm Light Plankton ซึ่งเป็นน้ำตบที่เราใช้แล้วเรารู้สึกว่าดีมากๆด้วยส่วนผสมของเขานะคะซึ่งตัว Light Plankton นี้นะคะจะมีคุณสมบัติของเขานะก็คือช่วยให้ผิวแข็งแรงรอยต่างๆจางลงนะคะแล้วก็ช่วยให้ผิวสุขภาพดีขึ้นสำหรับคนที่เคยมีปัญหาผิวแพ้ง่ายต่างๆนะคะก็คือการที่ผิวเราแพ้เกิดจากการที่ผิวอ่อนแอพอผิวเราอ่อนแอเนี่ยเวลาใช้ผลิตภัณฑ์ใดๆก็จะเกิดอาการแพ้ระคายเคืองนะคะตัวไลท์แพลงก์ตอนก็จะไปเสริมภูมิต้านทานให้กับผิวของเราช่วยให้ผิวของเราเรียบเนียนอิ่มฟูแล้วก็รูขุมขนดูเล็กลงนะคะนี่เลยจ้าทุกคนเห็นไหมคะผลิตภัณฑ์ของเขาตัว Biotherm นะคะก็จะเป็นเนื้อเจลใสๆนะเป็นน้ำตบนะคะซึ่งเราสามารถใช้ได้ทุกวันเลยนี่ เนื้อผลิตภัณฑ์นะคะก็จะเป็นใสๆเป็นน้ำๆขุ่นๆแบบนี้เนาะแล้วก็เวลาทานะคะเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็จะซึมลงผิวทันทีนะคะแล้วก็สามารถแต่งหน้าตามได้นะคะซึ่งออยได้ทดลองแล้วออยใช้มาทั้งหมด7วันนะคะเห็นความแตกต่างได้ชัดประมาณหนึ่งซึ่งจะบอกว่าการใช้ผลิตภัณฑ์ใดๆนะคะต้องใช้อย่างต่อเนื่องเนาะเพื่อผลลัพธ์ที่ดียิ่งขึ้นแต่ในคลิปนี้นะคะออยทดลองใช้ให้ดูแค่7วันเท่านั้นนะคะเพราะว่าจะทดลองให้ดูสัก30วันก็กลัวว่าคลิปนี้จะไม่ได้ on air สักทีไงส่วนผสมหลักของเขานะคะตัวแรกนะคะก็คือ Light Plankton ตัว Light Plankton นะคะฟื้นฟูผิวช่วยให้ผิวมีสุขภาพแข็งแรงนะคะแล้วก็ส่วนผสมที่2นะคะก็คือกรดไฮยาลูโรนิกซึ่งในตัวนี้นะคะจะมีทั้งโมเลกุลเล็กแล้วก็โมเลกุลใหญ่นะช่วยให้ผิวอิ่มน้ำนุ่มเด้งนะคะแล้วก็ฟูและที่สำคัญเขายังไปช่วยเติมริ้วรอยต่างๆนะคะซึ่งเห็นไหมว่าเราเป็นคนที่มีรอยตามนี้นะคะซึ่งคนที่มีอายุเยอะขึ้นก็จะมีรอยเนาะตัวกรดไฮยาลูโรนิกตัวนี้นะคะก็จะไปช่วยเติมริ้วรอยต่างๆให้ตื้นขึ้นนะส่วนตัวต่อมานะคะก็จะมีวิตามินซีเนาะซึ่งวิตามินซีหลายๆคนก็น่าจะรู้แล้วว่าตัววิตามินซีจะช่วยต้านอนุมูลอิสระให้กับผิวช่วยให้หน้าดูไม่แก่ไม่โทรมนะคะแล้วก็ยับยั้งการผลิตเม็ดสีผิวด้วยนะคะก็จะทำให้หน้ากระจ่างใสยิ่งขึ้นเนาะอีกสารสกัดตัวหนึ่งที่สำคัญนะคะก็คือ Bifida Ferment Lysate ตัวนี้เนี่ยจะช่วยรักษาสมดุลให้กับผิวทำให้ผิวแข็งแรงขึ้นนะคะช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นนะคะลึกลงไปถึงเซลล์ผิวเลยค่ะแล้วก็ที่สำคัญนะคะช่วยลดเลือนริ้วรอยด้วยการซ่อมแซมผิวด้วยนะคะซึ่งจะบอกว่าสารสกัดแต่ละตัวนะคะในของตัว Biotherm มีประสิทธิภาพที่แบบขั้นสุดเดี๋ยวไปดูนะคะว่าคลิปทั้งหมด7วันที่ออยใช้ประสิทธิภาพเป็นยังไงบ้างนะคะไปดูกันเลยค่ะ อันนี้ก็คือใช้กล้อง iPhone ถ่ายสดเลยนะทุกคน กล้องสดโคตรๆก็หน้าก็จะมีความนุ่มมากๆ แล้วก็หอมมากๆ ทากันแดด ทารองพื้นแต่งหน้าตามต่อได้เลยค่ะ วันนี้ก็เป็นวันที่ 3 แล้วนะคะสำหรับ Biotherm เดี๋ยวอีก 4 วันนะคะ เจอกันใหม่พรุ่งนี้จ้า ทุกคนวันนี้น่าจะเป็นวันที่ 4 แล้วนะคะ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะวันที่ 4 แหละ ถูกแล้วนะคะสำหรับการทดลองใช้ Biotherm ตัวนี้นะคะ ก็คือเมื่อคืนอะมีความแบบว่า คือช่วงไหนที่เรานอนน้อยเราจะรู้สึกเลยนะว่าหน้าเราอะต่อให้ทาครีมแค่ไหนหรือบำรุงแค่ไหนมันก็ไม่ฟูค่ะทุกคน ตอนนี้รู้สึกว่าเหมือนผิวมันละเอียดขึ้นกว่าเดิม แห้งไปเลยซึมเข้าผิวไปเลยนะคะ แล้วก็มีความแบบหน้ามันนุ่ม มีความนุ่มมากๆ น่าจะวันที่ 5 แล้วนะคะ ก็อีก 2 วันนะคะ เดี๋ยวเราจะมาสรุปให้ดูอีกทีนึงนะ ทุกคนวันที่ 6 แล้วนะคะ ก็พรุ่งนี้ก็ครบ 7 วันแล้วเนาะสำหรับใช้ Biotherm ทุกคนอันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาสรุปว่า 7 วันนะคะ เป็นไปยังไงบ้างนะ
แล้วก็วันนี้นะคะ วันที่เราถ่ายคลิปวิดีโอนี้นะคะ เป็นวันที่ 8สำหรับการใช้ Biotherm เนาะจะมาให้ดูผลลัพธ์ใกล้ๆกันเลย ก็คือตอนนี้เรามีการแต่งหน้าเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะขึ้นรูปก่อนที่เราจะแต่งหน้านะคะก็คือเป็นผิวปัจจุบันเนาะในการทดลองของผลิตภัณฑ์ของออยนะคะออยจะใช้แค่ตัว Biotherm Light Plankton ตัวเดียวเลย ถ้าใครสนใจนะคะไปสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ใต้วิดีโอนี้นะคะว่าจะใส่รายละเอียดไว้แล้วก็ลิงก์ในการสั่งซื้อไว้ให้ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยจ้า ตัวนี้นะคะขนาด 50 ml นะคะ ราคา 3,200 บาทนะคะ ก็ใครอยากใช้นะคะ ลองไปหาสั่งซื้อมาใช้ได้เลยสำหรับวิดีโอนี้นะคะ เราก็ต้องขอตัวลาไปแล้วนะคะ อยากให้ทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์มานะคะ แล้วคลิปวิดีโอหน้าเรามีอะไรจะมา บอกต่อความสวยก็รอติดตามรับชมเลยจ้า ไปแล้วนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย